Tom2เกิดใหม่อีกหนึ่งตัว
อ้าวแล้วพ่อโหลดเลยเหรอ พ่อเขาให้ดึงออกมา
เดี๋ยว เราทำไง
พ่อดูนะดูวิธีการ ตอน นี่เขา ต้องทำแบบนี้
เอาเขาให้พามันไปไหน
เขาให้พามันเล่นไง
มันยังเป็นเบบีอยู่หนูไปทุบมันเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ไม่ใช่เห็นไหม มันสนุก ยำยำตัวนี้อย่าเพิ่งกิน เล่นคลิป
แล้วยังไงให้ไปไหน แล้วทำไมมันยืนฉี่ไม่นั่งฉี่
ฉี่ ก็มันยังเด็กนี่เดี๋ยวมันก็ตกโถส้วมละ ตูดเล็กเหมือนยอนง่วงนอนแล้ว แต่มันนอนไม่นานนะตอนเด็กอะ
ทำไมให้ตั้งชื่อเดี๋ยวก่อนสิ ให้ตั้งชื่อทอง
ระบายสีก่อน อยากระบายสีไหม
ใช่ป่ะมันให้ทำอะไร
ให้ไปเที่ยว
แล้วแมวขี่เครื่องบินได้ไง ได้เหรอ
เอาพริก
ไม่เอาแอปเปิลเหรอ
ไม่เอามันกินพริกได้
เหรอ
เดี๋ยวซื้อพริกให้ดู
รีบซื้อทำไมล่ะพี่
ถ้าเกิดกินพริกอะก็ดีนะพ่อ
พริกมันก็เผ็ดแต่มันยังเบบีอยู่เลย
ลองก่อน ไอ้นี่
ตัวนี้เป็นเพื่อนกับทอมเหรอ
ใช่ มันเด้งนะ
แล้วอะไรอยู่ในตู้นะมาให้คลิกที่ตู้เปล่า
มันจะเปลี่ยนเชือก แค่นี้
กดบน
ทอมโกแมว
ให้ทำอ๋อมันให้ตั้งค่า วันเกิด โฮยอน
วันเกิดเอาน้อยๆเลย เวลาน้อยๆเลยพ่อ
ทำไมอ่ะ
มันต้องเลื่อนพ่อ กดปุ่มสีเขียวไง
เดี๋ยว 2010ของยอนเกิดปี2000หรือ2023ย้อนไป6ปี2017
สอง
2017ใช่ไหม17ก็6ปีแต่ยอนจะเอาเพิ่งเกิดเหรอ
ใช่
อ๋อ ยังไงต่อ Day 7อ๋อนี่รางวัล Daily Reward ต้องล็อกอินทุกวัน โหลดทอมเลเวล22อ๋อนี่ทอมเลเวลเก่าของยอนอันนี้ทอมตัวใหม่
ใช่เลยเลเวลเก่าของยอนมันโตแล้ว
อ๋อ
อันนั้นน่ะมันเยอะมากแล้ว อายุเยอะมากแล้ว
นี่ อันนี้เป็นตัวใหม่ใช่ไหม
ตัวใหม่
ที่พ่อเล่นนี่คือตัวใหม่
ใช่
นี่อะไรสบู่ ซื้อสบู่เข้าห้องน้ำเอาฟรี
พ่อลอง ไปโหลดแมวผู้หญิงสองสิ
ไม่ก็เล่นนี้ไปก่อนพ่อบันทึกวิดีโออยู่เนี่ยเดี๋ยวจะไปโหลด
แมวผู้
เดี๋ยวจะไปอัปโหลดลงในช่องของโฮยอน
หญิงสองเลย เดี๋ยว อาจิงกาดีลิงกาดา
เอส เอาอะไร
เอาองุ่น เอาไปเลยกดเลย กดเลย
ล็อกเก็ตโซ เอามันให้เล่นเกม
เฮ้ยเอาเกมหนอนดีกว่าพ่อยังอยากเล่นเกมหนอน เจ็บเจ็บ
ให้เป็นราชินีไหม
โอเคเลยพ่อ
อะไร
สวนทางกับเพื่อนตายพร้อมกันเลย